สวัสดีค่ะ
ฐิสา วริฏฐิสาตอกกลับชาวเน็ต หลังบอกจะปังกว่านี้ถ้าน้ำหนักลดลงอีก บอกเลยว่าเป็นนางเอกสาวที่สวยออร่ามากๆเลยค่ะสำหรับฐิสา วริฏฐิสา ที่มักจะออกมาอัปเดตภาพความสดใสผ่านทางไอจีให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด ล่าสุดฐิสาได้ออกมาอวดภาพตัวเองในลุคสุดเฟี้ยว แต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงหุ่นของฐิสาว่า ผอมสวยแล้วลูกสาวฉัน ขอลดอีกสัก2 โลนะคะ หมวยจะปังสุดๆ งานนี้ทำเอาฐิสาถึงกับรีบตอบกลับเลยว่า ไม่เคยเครียดเรื่องน้ำหนักนะคะ แฮปปี้กับตัวเองตลอด ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติค่ะ ปัญหาเรื่องฮอร์โมนมีขึ้นมีลง แต่คนที่ไม่เป็นอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ ใช้ชีวิตให้มีความสุขกันดีกว่านะคะทุกคน อย่าไปเครียด เห็นคนเคยถามเยอะเลยมาตอบตรงนี้ ทุกวันนี้มีความสุขกับตัวเองดีมากค่ะ เหนื่อยกับอากาศร้อนและรถติดก็พอแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ